มาค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยว นำกันสามคนพ่อแม่ลูก
สวัสดีครับผม
มาแก้มือค่ะ มื้อเช้านี้ปล่อยคลิปใบ้ออกไป มื้อนี้ก็เลยแก้มือโดยการที่พากันลุกขึ้นมาต้มก๋วยเตี๋ยวค่ะ ต้มก๋วยเตี๋ยวกินแล้วก็อัดคลิปใหม่นะคะ ขอแก้มือว่าซั่น โดยสูตรหลาย อันนี้กล้วยน้องเทนนิสเอามาให้ด้วยจ้ะ มันไปเพชรบูรณ์มา เผ็ดแล้วก็กินกล้วย เทนนิสเอ้ย มากินก๋วยเตี๋ยวเด้อ อยู่บ่ หนูเอาตังค์ไปให้นะ น้ำปัง เมื่อกี้น้ำปังอยู่ไหม ตังค์ทอนแล้วลูก
ไม่เอาหมด
ฮะ
หมด น้ำปังยังไม่ให้กันเลย แต่หนูจะเอาไปกิน
เพราะว่ามันแค่ 800
ตอนนั้นหนูไม่ได้ยินนะ พูดว่าเอาตังค์ทอน ไปก่อน
เออ น้ำปลาจังเลยพ่อ
ฉุนพริก พริกคั่วเองครับ
หอมหอมจ้ะ พริกหอมซุปเปอร์มันคั่ว คั่วแล้วก็ปั่นจ้ะ เขาบอกว่าแม่อ๋อยนี่เป็นคนที่แพ้พริกขั่วมาก กินก็เป็นหยังเป็นย่านๆ ถ้าออกฮ้อนแล้วฮ้อนหมดโต
น่ะ เอาน้ำปลา
แซ่บๆ จ้ะ พี่ก็ไปซื้อ
พริกด้วยนิดนึง
เอาไปหุ่น ยกไปหุ่น เดี๋ยวมาย่าน แมงย่านพริกอยู่ ตักเอาของแม่ใส่ให้เพิ่นบุกว่าเป็นแท้ๆ เด้ ลูกเอ๋ย
คนเข้า คนเข้าเนี่ย
มันไม่รู้สึกอันนี้เลย มันจะหวาน ใส่น้ำตาล
เพราะว่ามักหวานเนาะ นี่ปรุงหวานให้
กินน้ำจิ้มหวานเลยอร่อย
มะเขือโทษ
ไม่หวาน
น้ำซุปยังนัวเลย
แซ่บเวอร์
เผ็ดจริงด้วย
เอาบอกแล้วเหรอ เริ่มเผ็ด
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เผ็ด เผ็ดอีหลีจ้ะ เป็นความผิดพลาดของแม่อ๋อยพร้อมเลยจ้ะ ก่อนจะปล่อยคลิปเราบ่เช็ค
ก็ กระดูก
กินก๋วยเตี๋ยวมีกระดูกเลยมั้งลูกเอ้ย
ดูซุป
ฮ้อน เนื้อแตกเนื้อแตกเนื้อแตก
ขนาดทำ แกล้งๆครับทำแบบ ไม่เต็มที่อะฝีมือ
ไม่ใช่ ป้าอุตส่าห์เขาเรียกกระโลกโป๊กเป็ก
อืม
เดี๋ยวเอาว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บจ้ะ แต่ก็แซ่บอีหลีพี่น้อง ไม่ได้โม้ ร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านยังอายได้จ้ะ ฝีมือแฟนแม่อ๋อย บางร้านไปกินแล้วปรุงจนลายบ่มี บ่โดบ่เดเลยจ้ะ เพื่อนไปไหนกับบ่พาไป ต้มก๋วยเตี๋ยวให้กินซะเลย พี่นอน
ต้องกินยังไม่รู้เลยว่าอะไร
หมูหรือไก่นะ
ถ้ากินไปก็รู้เลย อยู่ในปากคือ ช้อนอ่ะ อืม
ไก่อะ
อืมแต่บ้าน
โอ้ย เผ็ดจ้ะเผ็ด เผ็ดดิ เผ็ดดีเป็นตาใน โอ้ย มื้อเช้าแม่ออยก็ได้บอกไปแล้วนะจ๊ะเนาะแต่บ่มีผู้ใดได้ยิน ว่าแม่ออยขอบคุณ FC ที่ซอยหนุนให้แม่ออยได้200 ซับจ้ะ207ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณ หลายๆ จะอยู่ด้วยกันไปตลอดเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่แวะเข้ามาทุกคนขอบคุณน้องๆนุ่งๆทุกคนที่ให้กำลังแรงใจแม่ออยเด้อจ้าเด้อ ทั้งน้องทั้งพี่ทั้ง หมู่จ้ะ เพื่อนเพื่อนสาวที่น่ารัก เพื่อนหน่อยด้วยจ้ะ ทักเขามาก่อนหมู่เลย <laughs> เสียงบ่มี เพื่อนเอ้ย แก้มือใหม่ ก็คือเผ็ดอีหลีจ้ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็จะ เข้าห้องเปิดแอร์นะครับ
ว่าสิพาเมียกับลูกไปเที่ยว ดีใจหมด บ่ไหวอีหลีเผ็ด หูลุก
ไปเที่ยวก็เปลืองตังค์ครับ เรา
อีหลีจะออกจากบ้านก็เปลืองด้วย เผ็ดบ่ลูก แม่คือเผ็ดอะ
หนูไม่ออกอาการแต่หนูแค่น้ำตาซึม
ใช่ นะ
ไม่ดูตา
กระดาษทิชชู่บ่ลูก ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ด้วยจ้ะเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะแม่อ๋อยเพชรหลายบ๊ายบายจ้า